ไม่สมควรติติรชานนปริบัติอย่าทำตตริชานนคาถาพูดไม่ดีอย่าทำสี่ชายคริยานุโยกการประกอบความเพียรของผู้ตื่นอยู่หมายความว่าเราจะมีความเพียรคือทรงสติสมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา <c oughs> เรารู้ตัวเยอะว่าเวลานี้เราเป็นสาวกขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะไม่ทําอะไรให้มันเกินพอดีพอควรเราจะทำแต่เฉพาะในขอบเขตเขามาทำมารวีในเท่านั้นอย่าลืมจงมีสติว่าก่อนที่เราจะพูดก่อนที่เราจะทําจงใช้สติสัมปชัญญะว่านี่มันควรไหมถูกตามและทำมารวีในไหม ถูกตามระเบียบแบบแผนของกฎข้อบังคับไหมถ้ามันไม่ถูกจงอย่าทำคำว่าเป็นผู้ตื่นอยู่ก็หมายถึงว่าเป็นบุคคลผู้ไม่เผลอ,อในการเผลอนี่มันความจริงมันยิ่งกว่าหลับหลับถูกตัวมีความรู้สึกได้ยินเสียงมีความรู้สึกแต่คนขาดสติสัมปชัญญะนี่สอนเท่าไหรไม่มีความรู้สึก ดื้อด้านยิ่งกว่าจต์เดชันที่สําหรับเลี้ยงไว้สัตว์เลี้ยงเนี่ยเขายังสอนกันได้แต่คนดื้อมันสอนอะไรไม่ได้นี่บุคคลประเภทนี้เป็นคนไรส้สติสมัชัญญะเรื่องไม่ดีอย่าให้มีขึ้น <c oughs> เรื่องดีควรไม่ควรถ้าดีไม่ดีอย่าตัดสินใจเองมาบอกผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ปกครองตามนำดัดชั้นมีอยู่ แต้จงอําเอาพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทเป็นหลักนี่พูดให้กันฟังทุกวันนะอย่าดื้ออย่าดานอย่าทําตนเป็นสัตว์จงทําตนเป็นมนุษย์ทําใจให้มันดีแค่อย่างเดียวมันก็หมดเรื่องให้ความเพียรในที่นี้ก็เพียรที่รักษากําลังใจให้มีสติสัมปชัญญะไม่ใช่วราบอกแม้เผลอไปหน่อยเดียว พอทําความชั่ว้นมาพอมีโทษใครเขาว่าแล้วก็เผลอไปหน่อยหนึ่งอย่าเผลอดิเขาบอกแล้วบอกจงอย่าเป็นผู้ไม่เผลอ <c oughs> เผลอได้เล่นอยู่ในเขตของพุทธพระพุทธศาสนาไม่มีการเผลอเผลอก็มีโทษไม่เผลอก็มีโทษถ้ามีเจตนาทำก็มีโทษไม่มีเจตนาทำก็มีโทษถ้ายอมให้เผลออยู่เสมอแล้วก็มันก็เผลอตลอดการ ลาาเดาทนเผลอไม่ไหวออกไปขัางนอกเขตของพระพุทธศาสนา <c oughs> อย่าบูชาความชั่วนี่ข้อทีห้าศรัทธาความเชื่อนี่เเชื่อในความดีของพระพุทธเจ้าโดยสายปัญญาพิจารณาเราพิจารณาแล้วใช่ไหมเนี่เข้ามาอยู่ในเขตขององค์สมเด็จตบาทิแก่แก้วเราเชื่อแล้วว่าพระพุทธเจ้ามีดี เราจะดีตามพระอ,องค์เวลาเข้ามาอยู่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามก็แสดงว่าเราไม่เชื่อถ้าเราเผลอบ่อยๆก็แสดงว่าเราไม่ดีนี่เสียงมาเอิญมีเสียงเพลงกลายกดเข้ามารบกวนก็โปรดทราบว่าใกล้ๆเขามีงานกันถ้านิยมการเบิกขยายเสียงก็เป็นเรื่องของเขาเรื่องของเราก็เรื่องของเราเรื่องของเขาก็เรื่องของเขา <c oughs> ใกล้ๆมากๆไม่ใช่ที่ไหนถ้าไกลมากก็ไม่ได้ยินเสียงข้อที่ห้าฮีลิความละอายแก่ใจคือเราอายกับความชั่วที่มันจะเกิดกับเราเอาใจถ้าไปอายความชั่วแล้วถ้าใจมันอายแล้วความชั่วมันทําไม่ได้ถ้าเราไม่อายกับใจก็แสดงว่าเราเป็นคนใจด้านคนที่ทําความชั่วได้ชอบออกตัวว่าเผลอนี่คือคนใจด้าน เป็นคนที่ไม่น่าเมตตาปราณีเพราะหลักการของอกระองสมเด็จพระจินาสีท่านบอกแล้วนี่เฮลิ <c oughs> ili, จนละอายแก่ใจอายชั่วอายไว้เป็นปกติตั้งแต่ลืมตามาก,กว่าจะหลับตาลงไปอายความชั่วตลอดเวลา <c oughs> ถ้าปากจะพูดชั่วจะนินทาว่าร,าร้ายใครจะด่าใครจะสาปแช่งใครจะยุยางแต่แขงแสจะใครให้ใจของเรามันรู้ วันนี้มันสิ่งควรอายมันเป็นความชั่วอย่าไปจะนองตัวไปแงหาเรื่องชั่วก็ไมไมันก่อเปเหตุนี่เรอยู่ในเขตพระองค์สมเด็จพระรมาโลกเชษโปรดทราบว่าไม่ต้องการบูชาความชั่วของใครได้จงคิดไม่ไดีว่าไอ้ความชั่วนี่ไม่บูชาแล้วก็ไม่เกรงจะอดเพราะความชั่วคนชั่วจะไม่กินด้วย <c oughs> กินของของคนชั่วก็ไปก็ทํำให้กายชั่วไอ้กายมันเกาะกับใจใจมันจะชั่วโปรดทราบพาของของคนชั่วไม่อยากกินคนที่ไม่มีความละอายกับใจนี่ถ้าของมาให้ไม่อยากกินถ้าเกรงว่ามันจะชั่วไปด้วยปรเดี๋ยวก็จะหาว่าฉันเป็นผู้มีบุญคุณกินของฉันไปแล้วต้องทําตามฉันอันนี้ไม่อยากกินบอกด้วย <c oughs> ข้อเจ็ดโอตปะเกรงกลัวแต่ความผิดนี่เป็นจริยาที่เราจะต้องประพฤติพระพุทธเจา้าให้ปฏิบัติตามนี้นี่เป็นจริยาเบื้องตน้นเกิดโอตปะเกรงกลัวแต่ความผูตอบความผิดเหมือนเชื่อว่าความผิดจากพระธรรมวินัยต้องกลัวทั้งหมดแล้วก็อย่ากลัวส่งเดชและคนที่ไม่เคารพในพระธรรมวินัยเรากลับกลัวซะ้ยดยอันนี้ใช้ไม่ได้ ไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระจอมไกลถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเราไม่ต้องกลัว <c oughs> จะเป็นใครก็ช่างเถอะไม่สํำคัญเราดูกันแค่ความดีกับความชั่วเท่านั้นถ้าเขาชั่วเรามัวเกรงกลัวเราก็ต้องชั่วไปด้วยกลัวเขาทำไมละ่ะเขาเลี้ยงเราหรือเราพอใจในความชั่วหรือไม่จำเป็นต้องกลัว ทรงตัวเขไว้รักษาความดียันตายเรามีความดีใครเขาจะปล่อยอดตายแล้วก็ควรจะดีใจที่เราตายเร็วที่รับจะได้รับผลของความดีในโอกาสหน้าถ้าว่าเกิดมาแล้วมันต้องตายอย่าไปติดในอาหารอย่าไม่ติดนามิตรอย่าไปติดในลาบยศประสเสริมที่เขาจะยัดเยียดให้ แต่เขาให้แล้วเขาจะสร้างความชั่วให้เราให้เราปฏิบัติตามความชั่วอย่าอย่าทำตามนั้นดูตัวอย่างท่านครูบาศรีวิชัยท่านทำความดีแต่นักชั่วทั้งหลายแต่งแกล้งแต่โดยการทั้งปวงท่านก็ไม่เกรงกลัวอะไร <c oughs> ถึงแม้เขาจะขับจะไล่ยังไงก็ทำท่านก็ไม่ได้เกรงเพราะท่านถือตนว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ถ้าเราปฏิบัติดีที่ชาวบ้านเขาให้เราแล้วเขาสร้างสถานที่ให้เราอยูนนอกเขตของของใครใครทั้งหมดที่เจ้าของเขามีสิทธิเราก็ให้เราอยู่เราอยู่ได้แต่ถ้าว่าเราต้องปฏิบัติดีตามพระทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จไรจอมไตร <c oughs> ถ้าเราปฏิบัติชั่วมาไรไม่ไอายความชั่วไม่เกรงกลัวความชั่วเขาไล่มาไรก็ไล่ได้ ความจริงถ้าเราชั่วมันก็ไม่ควรจะรอให้เขาไล่ไปเสเองดีกว่าอย่าให้มีขึ้นมาอีกวงการภายในความเราร้อนใดๆอย่าให้มีขึ้นมาอีกทั้งพระทั้งกระวาดจะไม่เห็นกันหน้าบุคคลจะทีพระธรรมวินัยเป็นสำคัญความเลวไม่ต้องการไม่ลืมเพราะแปดพระหุสัจจะเป็นผู้ได้รับฟังมาก <c oughs> เพื่อตั้งใจสดับจับฟังสำนักของเรานี่ฟังกันทั้งตอนเย็นฟังทั้งตตนค่ำฟังทั้งเช้ามืดฟังทั้งกลางวันวันหนึ่งไม่มีเวลาฟังสี่เวลาตอนเย็นก็ฟังข้อวัดปฏิบัติตามระเบียบว่าค่ำสองทุ่มเราก็ฟังคำสมถะกรรมฐานนิปสนนากรรมฐานเช้ามืดเราก็ฟังนิปัสนายาน เวลากลางวันแล้วก็ฟังประสุทบ้างข้อวัดปฏิบัติในพระกรรมฐานว่างเป็นข้อเป็นการศึกษาไปในตัวกลางวันถือว่าเป็นการศึกษาชามืดถือว่าเป็นแนวทางใ้การปฏิบัติเอาจิตเป็นเครื่องคิดเพื่อความเป็นปรโสงดาสกิธาคานาคา,ารหารันนี่เวลาตอนเย็นเป็นระเบียบเวลาข้ามฝึกพระกรรมฐานฝึกอารมณ์จิต นี่เวลาฟังของเรามีมากถ้าฟังแล้วไม่รู้เรื่องแล้วก็น้าอายไอตัวที่มันวิ่งสี่ขาอยู่บริเวณวัดนี่เราต้องตั้งใจศึกษาไม่ใช่ว่าพอได้ยินเสียงธรรมวินในแล้วก็เดินหนีไปจำได้แล้วหรือยังเอารีบกพูดเวลามันจะหมดก็ที่ห้าวิทยะความเพียนเพียนนี้ไม่มีเพียรอะไรเพียรละความชั่วประพฤติความดีง่าย ดีก็ละความชั่วก็คือไม่ละเมิดศีลไม่ละเมิดวินัยคนปากร้ายในบริเวณนี้ระวังนะรู้ตัวอยู่แล้วว่าใครเป็นคนปากร้ายคนปากเสียคนที่เนอารมณ์ไม่ดีคอยก่อความไม่สงบสุขก็ยังมีอยู่นะระวังนะมัดระวังทั้งพระทั้งเนรในอุบาสกอุบาสิกาอย่าลืมว่าที่นี่ไม่ต้องการคนชั่ว ถ้ามันชั่วทางกายทางวาจาและใจเพียนละมันเสียปฏิบัติแต่ความดีอข้อดีสติสติระลึกได้คือไม่มีอะไรที่เราจะลืมนึกไว้เสมอว่าเราศึกษาอะไรมาบ้างครูสอนอะไรมาบ้างแนะนำการปฏิบัติอะไรมาบ้างเพิ่มระดับธรรรามีที่พระพุทธเจ้าจัดไว้อะไรบ้างนึกได้เสมออย่าใช้คำม่าลืม อย่าใช้คำว่าเผลอระวังท่านที่มีอายุถ้าใช้อย่างนั้นจะถือว่าท่านแกล้งทำความชั่วโดยจงใจอายุน้อยอายุมากไม่สำคัญที่บวชก็มามีอายุท่านั้นผู้หญิงผู้ชายไม่สำคัญอยู่ในเขตนี้ถือว่าเป็นสาวกะคุองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทางนั้นจะมาถือว่าฉันเพิ่งมาอยู่หนึ่งวันก็ไม่ได้ อยู่หนึ่งนาทีก็ไม่ได้ต้องถือว่าถ้าประกาศตนมาอยู่ต้องปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนทั้งหมดที่จะพูดต่อไปด้วยไม่ใช่เท่านี้ข้อที่สิบเอ็ดปัญญาความรอบรู้นี่สิปัญญานี่มันมีดีกันทุกคนถ้ารู้ไม่รอบก็หนังสือเขาก็มีรู้รอบเวลาฟังวันหนึ่งสี่ครั้ง สำหราบตำรามีออ่านต้องรู้รอบจะมาบอกว่ารู้ไม่รอบไม่ได้ต้องรู้ทุกอย่างว่าอะไรมันดีอะไรมันชั่วความชั่วรู้เพื่อการละตัดไปวันวันหนึ่งสแสวงหาความชั่วของตัวให้ได้ไม่ใช่แกล้งทำชั่วนึกไว้ว่าอารมณ์ใจไม่คิดอดีอะไรไม่ดีบ้างไหมนั่งนึก เวลาจะนอนก็น,นึกเออตั้งแต่ตอนเช้าที่เราเตื่นมาถึงเวลาที่เราจะนอนนี่ใช้ปัญญาพิจารณาใช้สติระลึกนึกขึ้นมาว่าเราพูดอะไรไม่ดีไปบ้างทําอะไรไม่ดีไปบ้างคิดอะไรไม่ดีไปบ้างมีไหมถ้ามีแล้วก็ใช้ความเพียรตัดมาซะเลิกมาซะอย่ารักษาความชั่วเขาไว้ใครเขาบอกว่าเราชั่วเราไม่ชอบ ถ่าเราพูดชั่วเราปฏิบัติชั่วเราคิดชั่วจใจใครก็มานั่งฉันเสรนละ่ะพ <c oughs> ระเนนทั้งหมดจะว่าเหมือนกันทำทุกอย่างและสิ่งที่ดีที่ควรอย่าใช้อำนาจเกินพอดีไม่มีใครก็มอบอำนาจเด็ดขาดให้นอกจากพระธรรมวินยัย <c oughs> แลย้วจะจะตัดเตือนอะไรกันในระหว่างเพื่อนก็ควรจะตัดเตือนกันด้วยดีด้วยความปรารถนาดี ล้วก็จะต่จะเตือนกันก็บอกกันให้รู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีสิ่งนี้มันไม่ควรแต่ว่าคนทุกคนก็ดีพระเนรทุกองค์ก็ดีไม่ควรจะต้องรับคําเตือนอีกเขาฟังกันอยู่แล้วทุกวัน <c oughs> ถ้าท่านยังเผลอให้ชาวบ้านเขาเตือนจงทราบว,ว่ามันเลวเกินพอดีไม่ควรในการสการะบูชาของชาวบ้านใ้ของพระบีกันมีนปบัญญาความรอบรู้ในะใช้ อัตนาโจทยาตาหนังจึงกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตัวเองไ้เสมอทำอะไรก็ตามจงอย่าคิดว่านดีระว,วังความเลวจะให้มันโผล่เมื่อความเลวมันไม่โผล่ขึ้นมาความดีมันก็มาเองดูทั้งระเบียบดูทั้งวินัยดูทั้งธรรมะดูทั้งข้อวัดปฏิบัติในด้านสมถกรรมฐานมิปัสนากกรรมฐาน <c oughs> รักษากำลังใจให้มันครบถ้วนตามนั้นมันไม่มีความชั่วยจะเกิดขึ้นนี่เป็นตัวปัญญาข้อดี่สองสร้างบปฐมช,ชานฌานที่หนึ่งให้เกิดขึ้นนีจรณะนะเป็นระเบียบที่จะต้องปฏิบัติทั้งหมดนี่จะมาลดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ <c oughs> เพราะว่าพระพุทธเจ้า ปฏิสาณสสอนให้ทําตามนี้ต้องทําไม่ใช่ว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีและระเบียบที่พระพุทธเจ้าปฏิบัติเองเจ้าพอเบร์องนี่เราเป็นสาวกเรียกว่าอนุพุทธะเราเป็นผู้ปฏิบัติตามเรารู้ตามเมื่อท่านปฏิบัติมายังไงเราต้องปฏิบัติอย่างนั้นอนดูก่อนข้อสิบห้าท่านบอกว่าปฐมไม่ชานทำฌานที่หนึ่งให้เกิดขึ้นมันยากเมื่อฌานที่หนึ่งนะ่ะ ข้อที่ดิบสามทุติยชาญทำช,ชาญที่สองให้เกิขดขึ้นข้อที่ดิบสี่ตัทยชาญทำชาญที่สามให้เกิขดขึ้นข้อที่ดิบห้าจตุทะชาญทำชาญที่สี่ให้เกิดขึ้นนี่ถ้าเราดูในจารณะสิบห้าแล้วไม่ใช่ลีลาของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะนี่มันเป็นกิริยาเบื้องตนอ้นของบรรดาพระหรือบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน <c oughs> ที่เข้ามาในเขตพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้ากล่าวว่าควรปฏิบัติแบบนี้นี่มันยังเป็นจริยาของท่านผู้ได้ฌานโลกีอยู่ในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นปัญญาเรียกว่าเป็นจริยาคือความประพฤติหยาบหยาบเบื้องต้นเท่านั้น <c oughs> นี่เสียงมันแห้งต้องขอภัยด้วยวันนี้ความจริงป่วยไข้ไม่สบายแต่เทาว่าเพราะด้วยอำนาจ เพื่อพระธรรมวินัยแล้วเราก็ยอมตายเพื่อพระธรรมวินัยที่บันทึกวันนี้มันเป็นวันที่เท่าไรสิบเอ็ดกันยายนพศสองพันห้าร้อสิบแปดจำไม่ด้วยนี่รองมาจากบทก่อนบทก่อนมันเป็นวันพศสองพันห้าร้อสิบแปดแต่วันที่เท่าไรเป็นที่สิบกันยายนเสียงนี้มันอาจจะอยู่นานแต่เสียงไม่เคลือท่าน เวลานี้เป็นอะไร <c oughs> ร่างกายไม่ดีทุกเวทนามันเบียดหนักและก็ยังมีอาการทางภายนอกเข้ามาเบียดเบียนใจแต่ก็ไม่เป็นไรหรบรดาท่างพุทธบริษัททั้งหลายถ้าท่านเบงเข้าไปเจ้าหรือแมแต่มาท่านก็คงจะบ้าตายไปแล้วแต่ก็ว่าไม่ได้เพราะว่าท่านหลายดีกว่าแต่มาก็คงไม่บ้าเหมือนกัน <c oughs> เวลานี้ภัยต่างๆรอมรอบกันมารอบตัวแต่ว่าเราจะไปสนใจอะไรกับภัยเหล่านั้นใน <c oughs> เมื่อเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดทราบไปเียว,ว่าจรณะสิบห้านี่เป็นจรณะคือความประพฤกิขั้นตน้นจรณะแปลว่าความประพฤกิ <c oughs> การปฏิบัติตัวขั้นต้นที่เข้ามาอยู่ในเขตของพระพุทธศาสนาเขตอื่นเขาจะปฏิบัติกันหรือไม่ปฏิบัติเป็นเรื่องของท่านแต่ละเขตแต่เขตของเราถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้ให้อภัยไม่ได้เลยเพราะว่าเวลานี้ศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังครบทนบริบูล จงอย่าทํากายท,ทําใจคิดว่า,าศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรหมดไปแล้วเ <c oughs> มื่อหมดาศาสนาขององค์สมเด็จพระพปฏิบแก้วก็เหลือแต่าศาสนาของเทวทัตแต่อย่างบรรดาท่านพุทธบริษัทพระพุทธศาสนายังอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ไม่ต้องวิตกกังวลฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศา,าสนิกนชนทุกท่านจงอย่าทิ้งเจรณะสิบห้า จงอย่าลืมว่าสำนักของเราถ้าทนานหลายปฏิบัติในจารณะสิบห้ารายการในครถ้วนเรายังไม่สรรเสริญท่านว่าเป็นคนดี <c oughs> จำไว้ยังไม่ถือว่าท่านจบหลักสูตรในสำนักของเราและทางสำนักก็ยังจะไม่สรรเสริญว่าท่านเป็นคนดีเป็นแต่เพียงจะเห็นว่าท่านเป็นผู้สมควรพอจะอยู่ที่นี่ได้เท่านั้น เรื่องความดีในสำนักของเรานั้นยังมีมากไปกว่าน,นี้ต่อไปท่านจะมองเห็นว่าเรามีอะไรกันบ้างตอนหัวค่ำเราสอนอะไรตอนเช้ามืดเราสอนอะไรตอนกลางวันเราสอนอะไรตอนเย็นเราสอนอะไรโน่นจุดหมายปลายทางของเราก็เวลาเช้ามืด ถ้าว่าปฏิบัติเด้ครบถ้วนบริบูรณ์ตามนั้นแลวก็เรียกว่าท่านเป็นคนดีแน่ถ้าปฏิบัติได้ในสีเ่เขตถ้ายังขายเขตใดเขตหนึ่งเป็นเขตสุดท้ายยังไม่ยกย่องท่านว่าเป็นคนดีก็ยงถือได้เพียงว่าเป็นผู้สมควรในการสการะยังไม่ยกยอดให้ว่าเป็นผู้ดีที่สุด หาว่าธัญญาธรรมต้นให้ดีที่สุดในเขตนี้ก็คือสามีจิปฏิปโนถ้าถึงเมื่อไรยกย่องสรรเสริญธรรมน,นั้นความจริงในตอนนั้นท่านก็ไม่ต้องการการยกย่องสรรเสริญแล้วอารมณ์ใจท่านก็ปิดจากโลกธรรมทั้งแปดประการจัดว่าเต็มความประสงค์ขององค์สมเด็จพระวิชิตามานบรมศา,าสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มีเสียงก็แห้งพูดก็ไวเพราข้อวัดปฏิบัติมีถึงสิบห้าข้ออารัมพะบทก็มากไวแต่ร่องเร่งรัดในการพูดหน่อยถ้าฟังไม่ค่อยาทันแล้วก็ขอท่านนั่งไหลให้อภัยด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็จะพูดเวียนรอบกันไปทุกๆวันขึ้นต้นไปถึงลงท้ายแล้วกลับขึ้นมาฟังกันใหม่นี่เรียกว่าปาฏิโมกข์ของเรามีทุกวัน มีั้งพระธรรมมีทั้งวินยัยจึงกล่าวว่าเขตนี้เป็นเขตขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมัสสาสันดาสมาสุทธเจ้าเราไม่ถือพวกเราไม่ถือกน,นะเราไม่ถือพักแต่ถ้าว่าเราถือว่าธรรมวินัยเป็นสําคัญอาดบรนดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสัญญาณบอกไปหมดเวลาปรากฏแล้ว ต่อที่นี้ไปก็ขอยุติไปแต่เพียงเนี้นี้สาหรับเย็นวันนี้เย็นพรุ่งนี้ฟังต่อกันใหม่ทึ้รเระเบียบภายในของวัดขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและเพื่อนสาธ,ธร,รมิกะทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนะมงคลสมบูรณ์รณผลผลจงเป็นบุคคลผู้เข้าถึงความดีตามที่พระพุทธเจ้าทรงประสงค์ทุกท่านสวัส